5 ชั้นอโลนะครับ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาลได้เปิดสถานให้รับรู้รับทราบบัดนี้พี่น้องลูกหลานชาวประโคนชัยในหมู่ 7ได้ทำบุญ เทศน์มหาชาตินะครับได้ขอขมาลาโทษขอทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ไม่ดีให้กระจัดปัดเป่าออกไปนะครับมาช่วยเหลือพี่น้องชาว
ครับสอยดาววัดโพพร้อมครับ ยังไงก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ ของรางวัลเราเรียงไว้ให้เรียบร้อย ของรางวัลใหญ่จักรยานจากลุงฟรีดครับจักรยานจากลุงฟรีดครับหนึ่งรางวัล20 บาท20 บาทครับ ของรางวัลใหญ่ๆล้วนๆครับข้างหลังนู้นครับ เพียบเลยครับนะฮะ เยอะครับเยอะถ้ายังไงก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ เชิญชวนทุกท่านครับ ครับผม
จับไหมจับไหมอย่าลวยโยเต้มาโปนไปเดี๋ยวจับติ้งบองไหลจับปาน
เยอะครับเยอะ
คือเต้า
พี่หลวยวิดีโอนะเนี่ยอะไรเตราไม่เตราเนี่ย <laughs> ยิ้มหวานให้กล้องหน่อยสิครับผมเนี่ยฮะ <laughs> คนรับสุขใจครับผู้ให้ก็มีความสุขครับพร้อมครับ พร้อมครับพร้อมสอยดาววัดโพเชิญชวนนะครับช่วงเย็นครับเชิญชวนครับมีหนังด้วยนะครับ นะครับ ครับผมนะฮะจอหนังครับ หน้าโบสถ์ครับเตรียมพร้อมแล้ว ครับเชิญชวนทุกท่านนะครับประชาสัมพันธ์เชิญชวนทุกท่าน ครับช่วงเย็นครับ ครับความสุข ความสุขอยู่ที่ใจงานวัดที่ไรหัวใจชื่นบาน สอยดาววัดโพครับเราต้อนรับทุกท่านที่มาร่วมบุญครับในงาน เทศน์มหาชาติของวัดโพเราครับผม เชิญทุกท่านเลยนะครับ ร่วมบุญสอยดาวในงานเทศน์มหาชาติของวัดโพเราครับ ขอบคุณครับ
อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างคือสาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตา เรื่องที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย
งามเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเตือนบังเอิญได้พบแค่
เรียก ขอทวิโอวรบาล
โรใหญ่ ใหญ่ก็กินมารับสายนะ โอ้ล็อกไปวิ่งไปตุ้มยังไง
เปเรนตุสังกปาจันโทป